ชื่ออะไรไม่ได้ครับชื่ออะไรมันเป็นโหดของบริษัทชื่ออะไรก็บอกดี่เขถามว่าชื่ออะไรแล้วพี่แล้วผมทำตามหน้าที่ครับผมมาส่งอาหารให้พี่ถามว่าชื่ออะไรก็อยากรู้ว่าคนอื่นเขาขึ้นแต่เ้าบอกไม่ขึ้นผมก็ขึ้นไม่ได้เหมือนกันครับพี่ก็อยากถามว่าชื่ออะไรไงทําไมมาตรการมันไม่เหมือนกันหมดทุกคนพี่ฟังผมก่อนนะพี่ใจเย็นๆนะไปไกลครับก็บริษัทเขาออกมาว่าห้ามไลเดอร์ ขึ้นตึกหรือขึ้นอาคารที่พักอาศัยของลูกค้าให้ลูกค้าลงมารับด้านล่างแต่ติ๊กไปแล้วนะเมื่อกี้ว่าต้องการที่จะไม่อยากที่จะสัมผัสของครับก็ผมเข้าใจก็เขาหมายถึงว่าให้แขวนเอาไว้หรือตรงไหนไม่ใช่ว่าให้ขึ้นไปบนตึกพี่เข้าใจผมด้วยนะครับสรุปชื่ออะไรจะบอกได้หรนะือยังเบนเออรหัสของผมคือเนบนเอกเคทอแปดเจ็องครับ บอกชื่อไม่พี่ผมทำตามน<ม>าท<อ>ี่มวันหนึ่งแล้ววันนี้จริงพี่จริงผมไม่ได้โกหกนี่ปัญหาทุกเรื่องเลยเวลาตัดายผ่านบัตรเครดิตแบบเนี้ยจะไม่ส่งบ้างจะแขวนเอาไว้บ้างแต่ถ้ากิดใจเงินสดนนะั้นแม่งโอนถึงเที่ยงไม่ยังรอกูสายดีตัดผ่านบัตรเครดิตนะว้ยพี่ครับผมทำตามกฎข,ของบริษัทจริงคริงมึงทำไม่ชัวร์นะเดี๋ยวถ้ากูรู้มึงไปส่งใครถึงห้องให้๋ยวมึงโดนไม่มีครับวางไว้ครับ